ปรากฏว่าวันดีคืนดีเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเขาอะเอาข้อมูลตรงนี้ของเราไปเนี่ยเราแบบมาถึงตรงนี้เราไม่อยากให้แล้วว่าเราไม่อยากให้มีใครรู้ว่าเราเคยจบที่มหาลัยแห่งนี้หรือเราเคยที่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่อะไรอย่างเงี้ยประวัติก่อนหน้านั้นของเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราก็สามารถ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะมาพูดถึงเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะที่ดาวพูดไว้ในคลิปที่แล้วว่าผู้ที่มีสิทธิ์มากที่สุดก็คือคนกลุ่มแรกนะคะก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งจะมีสิทธิ์เยอะมากเยอะๆเยอะๆเลยในพรบฉบับนี้นะคะแต่ก่อนที่ดาวจะลงลึกในส่วนของเนื้อหานะคะที่ดาวจะมาพูดในวันนี้เนี่ยดาวก็ต้องขอให้เพื่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสิทธิ์ที่ดาวพูดถึงเนี่ยนะคะของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ กลุ่มคนกลุ่มแรกตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้นะคะแบ่งออกเป็นประมาณแปดข้อด้วยกันนะคะซึ่งเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเลยที่มีแล้วในพระราชบัญญัติฉบับนี้ระบุไว้นะนะคะข้อแรกเลยที่เราจะพูดถึงเลยว่าเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์อะไรก็คือข้อที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของสิทธิ์ที่จะได้รับแจ้งในส่วนของรายละเอียดในการที่เขาเก็บข้อมูลส่วนบุคคลสมมติว่าเราไปร้านกาแฟหนึ่งร้านแล้วกันนะคะโดยยกตัวอย่างอย่างนี้เวลาที่เราไปร้านกาแฟหนึ่งร้านเราอาจจะต้องไปกรอกข้อมูลเนาะทุกวันนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเวลาที่เราไปไหนเราจะต้องมีการกรอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ตลอดนั่นคือข้อมูลที่บ่งชี้ตัวตนของเราตามคำนิยามของพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรแน่นอนว่าข้อมูลตรงนั้นของเราจะถูกเก็บไว้โดยร้านกาแฟถูกไหมคะคราวนี้เนี่ยสิทธิ์แรกที่ดาวกำลังพูดถึงคือสิทธิ์ที่จะรู้ว่าคุณจะเก็บไว้ทำไมก็คือเขาจะต้องแจ้งรายละเอียดว่าเขาเก็บไว้เพื่ออะไรแต่ในทางปฏิบัติอะเนาะเราก็จะไม่ถามหรอกเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเก็บข้อมูลเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขให้เก็บว่ามีใครเดิน walk in มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงตามพระราชบัญญัติฉบับนี้คือเขาจะต้องแจ้งแล้วเป็นสิทธิ์ข้อแรกเลยที่เราจะต้องรู้ว่าเขาจะเก็บไว้ทำไมนะคะสิทธิ์ข้อที่สองนะคะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของการเพิกถอนความยินยอมยกตัวอย่างประเด็นนี้ก็คือเราอาจจะให้ข้อมูลไปแล้วแหละเช่นเหมือนสมมติว่ามีคนมาขอถ่ายรูปดาวนะคะถ่ายรูปแล้วบอกว่าเนี่ยทนายดาวผมจะเอาข้อมูลคุณไปลงสกู๊ปของหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งชื่อดังเลยนะคะก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลมีการอัดคลิปถามประวัติทุกอย่างเลยแต่งงานมีลูกเรียนจบที่ไหนอะไรเงี้ยมีข้อมูลส่วนบุคคลของดาวเยอะมากเลยได้ไปเขาก็ต้องแจ้งใช่ไหมที่ดาวบอกข้อที่หนึ่งว่าต้องแจ้งให้ทราบโดยละเอียดเขาก็แจ้งว่าเขาจะไปลงข่าวหนังสือพิมพ์โน่นนี่ปรากฏว่าวันดีคืนดีเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเขาอะเอาข้อมูลตรงนี้ของเราไปเนี่ยเราแบบมาถึงตรงนี้เราไม่อยากให้แล้วว่าเราไม่อยากให้มีใครรู้ว่า เราเคยจบที่มหาลัยแห่งนี้หรือเราเคยที่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่อะไรอย่างเงี้ยประวัติก่อนหน้านั้นของเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราก็สามารถที่จะเพิกถอนข้อมูลนั้นได้ก็คือเราสามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยฉันต้องการที่จะให้คุณระงับการประกาศนั้นฉันขอถอนบทความนั้นฉันไม่อนุญาตให้คุณเผยแพร่แล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งการเพิกถอนเนี้ยอาจจะเป็นด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทำเป็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรไปหายังหน่วยงานนั้นได้ค่ะว่าถึงหนังสือพิมพ์นี้นี้นี้ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของข้อมูลซึ่งเป็นสกู๊ปหน้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉันขอให้คุณไม่ประกาศข่าวในส่วนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเราสามารถทำได้ผู้ที่มีข้อมูลส่วนบุคคลของเรานั้นน่ะก็มีหน้าที่ที่จะต้องบอกเราว่าถ้าคุณเอาถอนออกไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคุณอย่างนี้อย่างนี้นะก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องแจ้งตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะข้อต่อมานะคะสิทธิ์ขอเข้าถึงและขอสำเนาข้อมูลนั้นๆอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะเวลาที่เรากรอกข้อมูลอะไรไปเนี่ยเราคือจบเลยนะก็คือเขาก็เอาไปเลยแต่ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือเราสามารถที่จะไปขอว่าเฮ้ยคุณฉันขอสำเนาที่คุณเอาของฉันไปข้อมูลของฉันไปฉันขอสำเนากลับมาด้วยได้เพื่อที่จะเอามาเก็บไว้เป็นข้อมูลของฉันอะไรเงี้ยว่าฉันได้ให้ข้อมูลตรงนี้คุณไปนะซึ่งในทางปฏิบัติอะเราไม่ค่อยจะใส่ใจขนาดนั้นนะคะแต่ว่าตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือกำหนดเลยว่าเราสามารถที่จะขอสำเนากลับมาไว้กับเราได้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราให้บริษัท A ข้อมูลเท่านี้บริษัท B ข้อมูลเท่านี้บริษัท C ข้อมูลเท่านี้เพราะอะไรสมมตินะคะว่าเราไปสมัครงานอยู่สามที่แล้วสามที่เนี่ยก็จะขอข้อมูลที่ต่างกันอยู่ดีๆมาวันหนึ่งอะเราไปสมัครสามบริษัทบริษัท A มีเบอร์โทรบริษัท B ไม่มีค่ะบริษัท C ไม่มีค่ะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีบริษัทประกันบริษัทหนึ่งโทรเข้ามานะคะเราอาจจะรู้ว่าอ๋อบริษัทประกันเนี้ยน่าจะต้องได้ข้อมูลมาจาก A เพราะว่า A เป็นที่เดียวที่เราให้เบอร์โทรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีหลักการในข้อนี้ว่าเราสามารถที่จะขอสำเนานั้นมาเก็บไว้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราได้ให้อะไรเข้าไปบ้างนะคะสิทธิ์ข้อที่สี่นะคะเป็นสิทธิ์ข้อที่เราสามารถโอนข้อมูลได้ยกตัวอย่างเช่นแบบเราโอนข้อมูลของเราอะค่ะจากที่หนึ่งไปให้ที่หนึ่งโดยความยินยอมของเรานะก็คือเราอาจจะเซ็นไว้ว่าสามารถที่จะให้เขานำข้อมูลของเราไปใช้กับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งหรืออีกบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทลูกของเขาอย่างเงี้ยได้ยกตัวอย่างเช่นเราไปสมัครบริษัท A แต่บริษัท A เนี่ยมีบริษัท บี ซี เป็นบริษัทลูกแน่นอนว่าถ้าเราจะไปบริษัท บี ซี เราก็ต้องไปกรอก B กับ C ใช่ไหมคะมันก็อาจจะยุ่งยากพรบฉบับนี้ก็เลยบอกว่าสามารถที่จะโอนข้อมูลที่จาก A เนี่ยถ้าเราตกลงยินยอมให้ A โอนไปหา บี ซี ได้เราก็สามารถใช้ฐานข้อมูลของ A ไปเลยได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นข้อที่สี่ของเรานะคะ